สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำอุปกรณ์นะครับระเบิดขี้หูนะครับหรือว่า เป็นเทียนนะครับเทียนดูดขี้หูของเรานั่นเองครับ อุปกรณ์เจ้าตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับคนที่นะครับไม่มีเวลาไปโรงพยาบาลหรือว่าไปหาหมอนะครับที่จะต้องดูดโดยใช้อุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับอุปกรณ์ตัวนี้ผมสั่งซื้อมาจากต่างประเทศนะครับต้องบอกว่าต่างประเทศนะครับไม่ได้ไม่ได้ระบุว่าจากที่ไหนนะครับมีการทดลองใช้มาแล้วโดยเฉพาะตัวผมเองนะครับ ว่าใช้แล้วได้ผลมากน้อยแค่ไหนนะครับตรงนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับว่าจะเชื่อมากน้อยแค่ไหนนะครับ ต้องลองใช้ดูนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้อุปกรณ์เจ้าตัวนี้นะครับว่าใช้แล้วจะได้ผลมากน้อยแค่ไหนนะครับทีนี้ทางท่านผู้ชมก็ไปเลือกตัดสินใจเองว่าจะใช้หรือจะ ไม่ใช้ดีนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของทุกคนนะครับก็อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ วิธีการใช้ก็ไม่ได้ยาก ยุ่งยากวุ่นวายอะไรมากมายนะครับก็คือมีแค่ตัวนี้นะครับอ่าตัวนี้จะมีสองตัวนะครับ สองฝั่งนะครับคนเรามีหูสองข้างเนาะอ่าเวลาเราดูดเราก็จะดูดทีละข้างนะครับแล้วก็จะมีเจ้าตัวนี้นะครับเป็นอุปกรณ์ป้องกันไฟป้องกันความร้อนนะครับเพราะว่าเราจะต้องจุดไฟตรงนี้นะครับอ่าทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทดลองให้เห็นภาพจริงกันเลยครับว่าใช้ ยังไงนะครับไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่คิดต้องทำยังไงบ้างโอเคเดี๋ยวเรามาลองทำกันดูนะครับ อ่าครับผมทีนี้ผมจะมาทดลองใช้นะครับว่าขั้นตอนวิธีการทำต้องทำยังไงบ้าง อันนี้คือผมทดลองใช้กับคุณพ่อของผมเองนะครับคือถ้าเกิดมันอันตรายหรือว่าไม่ปลอดภัยจริงเราจะไม่นำมาทดลองกับคนที่เรารักอย่างแน่นอนนะครับอันนี้คือผมทดลองใช้มาแล้วผมก็เลยอยากจะมาบอกต่อแล้วก็มาบอกวิธีขั้นตอนการทำนะครับว่าต้องทำไงบ้างคุณพ่อของผมนะครับก็จะมีปัญหาในเรื่องของอ่าเรื่องของการได้ยินนะครับก็อาจจะด้วย อายุที่มากแล้วนะครับแล้วก็ในเรื่องของยังไม่เคย ดูดขี้หูมาเลยนะครับก็จะมาลองดูว่านะครับถ้าเกิดใช้ตัวนี้ไปแล้วหลังจากการใช้จะเป็นยังไงบ้างอ่ะทีนี้เราจะมาลองทำกันดูนะครับ วิธีการใช้นะครับก็คือเราจะนำอุปกรณ์ตัวนี้นะครับเอามาปักไว้ตรงหูนะครับแล้วก็เอาที่กันความร้อนมาไว้บริเวณที่บริเวณที่มือบริเวณใกล้ๆหูเนาะเพื่อจะได้กันความร้อนได้นะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะจุดไฟนะครับอันนี้ครับอาจจะดูอาจน่ากลัวนิดนึงนะครับแต่ว่าไม่ได้เป็นอันตรายแต่อย่างใดนะครับอ่าโอเคนะเราจะเลือกมาเลยนะครับ นี่นะครับจุดไฟปุ๊บนะครับอุปกรณ์ตัวนี้ก็จะติดไฟง่ายๆนะครับอ่าแค่นี้เองครับ หลังจากนั้นนะครับอุปกรณ์ก็จะ ค่อยๆเผาไหม้เรื่อยๆนะครับ อ่าแล้วมันจะค่อยๆดูดอ่าเป็นระบบสูญญากาศแล้วก็ค่อยดูดจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะครับทีนี้ดูจากคุณพ่อของเราก็สบายๆนะครับไม่ได้ กลัวหรือว่าไม่ได้กังวลแต่อย่างใดนะครับ อันนี้คือไม่ได้ <laughs> ไม่ได้สร้างภาพแต่อย่างใดนะคุณพ่อนอนแบบสบายๆเหมือนเป็นการ โมสาดหูเลยนะครับอ่าโอเคทีนี้ก็อุปกรณ์ธูปตัวนี้นะครับก็จะค่อยๆเผาไปเรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูอีกสักพักหนึ่งนะครับก็จะให้นะครับระดับไฟนะครับลงมาประมาณตัวนี้นะครับให้มันดูดได้อย่างเต็มที่ไปเลยนะครับดูขี้หูของทั้งหมดที่อยู่ในหูเราก็จะได้ออกมาให้หมดเลยทีเดียวนะครับทีนี้เราลองให้มันดูดไปเรื่อยๆก่อนนะครับอ่า โอเคนะครับเดี๋ยวรอไปอีกสักครู่นะครับตรงนี้อาจจะใช้เวลาไม่นานเห็นไหมครับหลังจากนั้นนะครับไฟก็ถือว่าก็คือตัวเนี้ยมันจะแบบเผาไหม้ได้อย่างรวดเร็วเนาะทีนี้ตัวระบบที่มันดูดขึ้นไปเนี่ย มันก็จะค่อยๆทำงานของมันไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ผ่านมาประมาณ สี่ถึงห้า นาทีแล้วนะครับก็ใกล้จะถึงขีดที่เราจะต้องดับนะครับ ผมได้ยินคุณพ่อพูดว่านะครับ สบายๆเนาะมันเหมือนแบบประมาณมันเดือดอยู่ในหูนะครับมันเหมือนมันกำลังจะดูดพวกขี้หูอะไรขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็ดูจาก รีวิวแล้วไม่ต้องกังวลนะครับว่ามันจะเกิดอันตรายแต่อย่างใดนะครับนี่คือมีการทดลองใช้จริงมาแล้วนะครับถึงได้เอามาบอกต่อนะครับแล้วก็เอามาแนะนำให้กับทางท่านผู้ชมนะครับได้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับในการที่จะทำความสะอาดขี้หูของเราหรือว่าดูดขี้หูของเรานั่นเองครับ เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับไฟตรงนี้เดี๋ยวดับอีกนิดนึงแล้วก็ จะดับไฟถึงตรงขีดตรงนั้นนะครับที่เรามองเห็นตรงนั้นแหละนะครับ อ่าโอเคครับเวลาผ่านไปประมาณห้านาทีนะครับอุปกรณ์ ดูดขี้หูสุดอลังการตัวนี้ก็มาถึงขีดที่เราจะต้องหยุดไฟแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวอีกรอสักครู่นะครับเดี๋ยวหมดตรงนี้นะครับเราก็จะ มาดับไฟแล้วก็มาดูกันว่าหลังจากที่ดูดไปในระยะเวลาห้านาทีของอุปกรณ์เจ้าตัวนี้นะครับจะได้ผลมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ความรู้สึกของคุณพ่อของผมเนี่ย จะรู้สึกดีขึ้นไหมนะครับหลังจากที่ใช้อุปกรณ์ตัวนี้เสร็จแล้วทีนี้ครับเรามาดูกันว่า ไอตัวที่ดูดไปประมาณห้านาทีที่ผ่านมากับอุปกรณ์นี้นะครับ มันจะมีขี้หู ที่ดูดออกมาอยู่ข้างในตรงนี้จริงๆหรือเปล่านะครับอ่าเราลองมาแกะดูครับวิธีการแกะก็แกะง่ายๆครับอ่าแกะพันแล้วก็อันนี้ออกมาโอ้โห
ได้ ว้ายมาดำเปื่อยๆนี่
อือหือเห็นไหมครับอันนี้คืออะไรโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยครับ มันมีเยอะอยู่ อันนี้คืออาจจะเป็นเพราะของเสียของเรานะครับ
โอ้โหย โอ้ยมาหลายเลย
ที่มันสะสมอยู่ในเวลานาน อ่าสองอันโอเคอันนี้คือใครที่กำลังกินข้าวอยู่อันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับอันนี้คือเป็นผลที่เราดูดออกมานะครับจะได้ผลมากน้อยแค่ไหนนะครับทุกคนสามารถที่จะ
แม่นหมดบ่ล่ะ อ้าย แม่นหมดแม่นบ่นี่
เอาไปทดลองใช้ได้เลยนะครับ อ่าทีนี้ครับเราจะมาสอบถาม ความรู้สึกคุณพ่อหลังจากที่ใช้อุปกรณ์ตัวนี้ไปเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างครับคุณพ่อครับ
เออมันก็หูโล่งฟังคือได้ยินชัดกว่าเก่าอยู่
อืมแปลว่าใส่ดีนะครับคุณพ่อ
เออแสดงว่า มันคือมันออกไปหลายนะ
อืมเฮ็ด
แล้วก็หูมันขี้หูมันแปลนออกไปมันก็ ฟังหยังมันก็ได้ยินชัดเจนดีกว่าเก่าแน่อยู่
อืมดีกว่าบ่ใส่แม่นบ่ครับพ่อ
ดีกว่าบ่ทันได้เฮ็ดพู้นแหล้ว
โอ้พ่อบ่เคยดูดขี้หูมา
อืม
โดนแค่ไหนเลยเคยดูดบ่
โอ้ยตอนบ่ได้บ่เคยดูจักเทื่อแล้วมีแต่แค่เอาเนี่ย
มีแต่แค่เอาอย่างเดียวนะครับ
แม่น
การการแค่นี่คือมันมีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นการทำให้มันอ่า
เจียหูเฮาน่ะติ
ขี้หูเรามันจะอัดเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ไม่ดูดออกมา ถ้าเกิดเราใช้ตัว cotton bud เนี่ย แหย่ๆเข้าไปมันเป็นการทำให้มันมันอุดอุดอุดเข้าไปเรื่อยๆทำให้ขี้หูเราสะสมเข้าไปเรื่อยเพราะฉะนั้นนะครับ
อืม
อุปกรณ์ตัวนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ให้กับ คุณผู้ชมหรือว่าท่านที่สนใจนะครับนำไปใช้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ในการที่จะมาดูดขี้หูของเราออกมานะครับ ดีกว่าจะสะสมในระยะเวลานาน ราคาไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะครับ ก็อยู่ที่ราคาคู่ละหนึ่งร้อยบาทแค่นั้นเองนะครับ ใครที่สนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาในช่องทาง ด้านล่างคอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ อสอบถามรายละเอียดต่างๆ ลองดูก่อนนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจสั่งซื้อก็ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ จะได้มีอะไรดีๆมานำเสนอให้กับเพื่อนๆ ต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ